นี่นี่ใบกลูใบกลูบ้านเราว่าหายครับอืมเห็นไหมเอามาตากแดดแป๊บเดียวนี่ครับอืม แก่ได้แก่ได้แก่ได้ไล่รู้แกก็วะ เนี่ยครับเนี่ยก็ตัดตัดหายในบ้านเราว่าหายใบกลูเต็มเม็ดในชายคลอง อ่าริมลีหายเกิดเนี่ยเขามาตากแดด แล้วก็ ใส่ปุ๊กเอาไว้ไว้กินเรื่อยๆครับ ก็ว่ากินกับน้ำร้อนกับน้ำร้อนว่าเจ้าเจ้าร้านกาแฟเนี่ยก็เก็บใส่ปุ๊กไปแบบนี้ครับลดเอาไว้เรื่อยเห็นไหมนี่นี่แกส่วนก็ลุยแล้วถึงไม่ใช่ต้องซื้อเมื่อกับคนอื่นซื้อแพงทีนี้ไม่มีคำว่าแพงครับ หอมขาเลยครับ เนี่ยบางคนไม่เคยไม่เคยกินเลยนี่บ้านเราที่ชนเยอะแยะเลยเจ้าเผาต้นเรียงอีเหมาตาไม่แพง ใช่ใช่ใช่เลยเต็มไปเก็บเอาเลยไปตัดเอาเลยแล้วมาตากแดดเนี่ยเนี่ยเพื่อนร้านตุยเทสไปเนี่ยแก้วมาไปเนี่ย ว่าเจ้าเจ้าไงคุณกินกับน้ำชากาแฟฟรี ไม่ต้องเด็ดซื้อแล้ว ทุ่งร้อยช่องร้อยครับก็บอกแล้วของดีที่ชนบ้านเราใบขลูพืชสมุนไพรไทย